สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ เรายังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มาบอกเล่าบอกกล่าวนะคะ ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ถึงภารกิจต่างๆนะคะ ที่เราลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆภูมิภาคกันเลยทีเดียวค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจำนวน ห้า นาย ร่วมกับกู้ชีพเทศบาลตำบลไร่ เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุทางถนนนะคะ ซึ่งเป็นการขี่รถจักรยานล้มนะคะ ซึ่งการช่วยเหลือเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและนำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวต่อไป ณ ถนนบริเวณหน้าหน่วยบ้านโคกพัฒนา ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครค่ะ ภารกิจของเรานะคะ ต่อไปจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ผลิตน้ำดื่มเพื่อเตรียมความพร้อมในการแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ประสบภัยนะคะ และโรงพยาบาลสนาม ณ ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด นั่นก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ หมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง และแพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก ทุกๆครั้งที่เราเข้าไปใช้ยังสถานประกอบการต่างๆ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ